สวัสดีค่ะทุกคน คือเรามีวิธีที่จะทำให้ตัวเองอะวาร์ปไปหาเพื่อนได้แล้วก็เพื่อนวาร์ปไปหาเราได้ เราจะสอนวิธีตัวเองวาร์ปไปหาเพื่อนก่อนนะคะ นี่เรากดตรงแชท อันนี้สำหรับคนที่เล่นมือถือนะคะ แต่คนที่เล่นคอมต้องพิมพ์เอา เนี่ยแล้วเราก็กดไป teleport เนี่ย กด who แล้วก็อันนี้คือถามว่าใครต้องใครจะวาร์ปไปหาใคร อันนี้คือตัวเอง นี่คือเพื่อนนะวาร์ปไปหาเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ต่อไปนะคะ เราจะทำให้เพื่อนวาร์ปมาหาเรานะคะ แต่เพื่อนอาจจะโกรธแน่ กด teleport เหมือนเดิม กด who กดชื่อเพื่อน กดนี่ชื่อเองนี่เพื่อนวาร์ปมา <laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่นะคะ นี่คือวิธีสอนในโทรศัพท์ ทุกคนคงรู้ว่าเห็นขนาดนี้แล้วก็รู้ดิว่าเล่นโทรศัพท์ตอนนี้ใกล้มืดแล้วเราว่าไปหาเพื่อนนะ เออ บางทีก็ชอบมันอย่าง <laughs> โอ้โหขี้แล้วมาทำอะไรตอนนี้ มาวาร์ปทำไม อืมอืมอืมมัน ไม่ได้ทำอะไร โอ้โหเราจะรอน้องให้ออก น้องกำลังจะออกไปแล้ว น้องกำลังจะออกไป เร็วๆเอ้ยออกไปแล้ว เราจะแอบไปขุดนะ ทุกคนห้ามบอกใครนะ เอานอนแล้วเหรองั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปหาน้องนะคะ เออวาร์ปไปหาน้อง อ้าวนอน เอาเป็นว่าเราจะมาแนะนำบ้านนะคะดูอันนี้คือคำว่า ชื่อบ้านบ้านปาวาน มาดูกันนะคะ อันนี้คือหน้ามัน บอกว่าไม่ตามมานะ นี่คือตามัน นี่คือหน้ามันนะ นี่คือปาก เรามีเพื่อนมาเออจริงด้วยเออกลัวหรอกขนลุก แล้วก็นี่นะบ้าน อาจจะอัตโนมัติหน่อย อันนี้คือชุดนะหยิบเปิดอันนี้ก่อน นี่ส่วนอันนี้เราจะมาอะไรแล้วดูในนี้โอ้เห็นยังไงเรารวยไม่ได้ ไม่ได้ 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 ห้ามนะ ห้าม พิมพ์ห้ามเลย ต่อไปนี่คือทีวี ไม่ใช่ห้องหลักอะไรนะ แล้วดู ทุกคนรู้วิธีทำให้อันเนี้ยกลายเป็นคนไหมคือเราโยน แอปเปิลแล้วมันไม่กินเลยอะแต่มันกินได้ เอาล่ะแค่นี้เราจะลองพิมพ์ว่าไปตัดไม้ไหม ไป ตัด ไม้ ไหม เราจะคุยด้วยแชทนะคะ ดูน้องกำลังตอบ น้องกำลังตอบทุกคนน้องกำลังตอบ ทำไมน้องพิมพ์นาน นี่น้องพิมพ์ว่าอยู่ไหนข้างหลังไงข้างหลังเนี่ย สรุปไปใช่ไหม น่าจะพิมพ์อยู่นะ ไม่พิมพ์แล้วไปอาการอย่างนี้ดูเลยว่าไปเดี๋ยวเรารอให้น้องไปนะฮะเราค่อยวาร์ปนะคะ นี่ เราวาร์ปไปหา น้อง ทิ้งถังขยะเนี่ยนะโอ้ย อุตส่าห์วาร์ปแล้ว เกลือไปเอง น้องเราหายนะคะทุกคนเอาอยู่นั่น แค่ปุ่มไม้เฮ้ยน้องเห็นเหรอ